เราเข้ามาติดตามข่าวกันต่อค่ะสิพาไปแลนรอบพระธาตุเนาะค่ะไปทางมหาสารคามค่ะ
ครับ <laughs>
จังหวัดมหาสารคามเพิ่นจัดกิจกรรม เดอะมูนรัน อัศจรรย์พระธาตุนาดูนเทือที่ สอง ค่ะ กระตุ้นการท่องเที่ยว โดยใส่กิจกรรมการกีฬาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนค่ะ ที่บริเวณลานกิจกรรมพระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นเป็นประธานเปิดกิจกรรม เดอะมูนรัน อัศจรรย์พระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคามเทือที่ สอง เพื่อใส่กิจกรรมการกีฬาค่ะ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะ กระตุ้นการท่องเที่ยว ตลอดจนเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ค่ะ โดยมีนางสุดารัตน์แววบัณฑิต ประธานแม่บ้านมหาไทยจังหวัดมหาสารคามค่ะ นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นางสาวอิงออนปรีชันนายอำเภอนาดูนค่ะ ประธานกองทุนพัฒนาและอนุรักษ์พระบรมธาตุนาดูน ร่วมไปถึงพี่น้องนักวิ่งค่ะ ไปร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักเลยค่ะ
อืม ครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับเพิ่นก็บอกว่าโอ้รู้สึกยินดีเด้ที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดมหาสารคามให้ความสำคัญและก็ซอยกันผลักดันครับซอยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันจนเกิดกิจกรรม เดอะมูนรัน อัศจรรย์พระธาตุนาดูนเทือที่สองนะคันบ่สนับสนุนกันบ่เกิดเทือที่สองเด้
ค่ะ บ่เป็นแมนค่ะ
ครับเพราะนอกจากจะเป็นกิจกรรมกีฬาที่ส่งเสริมให้ทุกคนได้ออกกำลังกายร่วมกันแล้วยังเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในจังหวัดครับกระตุ้นการท่องเที่ยวซอยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นการสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ครับนอกจากนั้นยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและก็วัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคามให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวบ่เฉพาะในประเทศไทย
ค่ะ
ทั่วโลกไปเลยครับ
อืม
โดยการเอาศิลปะวัฒนธรรมการละเล่นกองเหย้าซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชาวอำเภอวาปีปทุมนี่มาร่วมแสดงนำครับก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมการแลนเพื่อเสริมบารมีอยู่ทางพระธาตุนาดูนครับชื่นมื่นกับเสียงไพเราะของกองเหย้าว่าปีนอกจากนี้ครับจังหวัดมหาสารคามยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาและก็วัฒนธรรมอีกหลายหม่องเด้นะครับผมสำหรับการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ครับมีผู้สนใจที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ร่วมไปถึงนักกีฬานักวิ่งนักแล่นนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าหลายกว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนครับกิจ้กรรมภายในงานนี่ก็มีกิจกรรมพิธีสวดมนต์เสริมสิริมงคลนำอ่าบ่แม่นได้แต่เรื่องของกำลังกายในการแล่นเป็นสิริมงคลนำพิธีปลุกเสกเหรียญรางวัลเหรียญรางวัลที่ได้กะมีการปลุกเสกพร้อมเด้สำหรับนักเรียน
โอ ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้ ยตาสะอ่อน
กิจกรรมเวียนเทียนครับวันอาสาฬหาบูชาและก็ร่วมทำบุญห่มผ้าพระบรมธาตุนาดูนกิจกรรมแสดงกองเหย้าและก็กิจกรรมแลนกิจกรรมวิ่งนี่แหละครับเพิ่นแบ่งออกเป็นสองระยะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือระยะ สี่ กิโลเมตร อันนี้เขาเอิ้นว่า fun run
อ๋
นะแล้วก็สิบสาม
อ
กิโลเมตร อันนี้เรียกว่ามินิมาราธอน
ค่ะ อ๋อมาราธอนเล็กๆว่าสันเถาะ
นะ แมนพอดี
สี่กิโลนี่ก็เอาม่วนว่าสันเถาะ
แมนพอพอดีเคยเป็นนักแลนอยู่ช่วงหนึ่ง
<laughs> แล่นเอา มุ้ย เดี๋ยวนี้เด้ค่ะ
พักเข้าพรรษาครับ
เอาแม่นอยู่ติแลนก็เจ้าบ่พักก็ได้ดอกนะคะแลนได้ตลอด
ครับผม
โอ้ยสะออนมองเรียนนี่แหมเรียนปลุกเสกนี่ไหมค่ะ
เอา เออ ปลุกเสกพร้อม
อันไปเรียนมาหลายๆนี่บ่ได้ปลุกเสกจังซี่เด้
แมน
ต้องไปนะคะเทื่อที่สามนี่ต้องไป
ครับ เอา